เขาเขาทำได้ไหมก็คือเขาเอาพระที่มีลายผ้าไปถอดถามว่าติดไหมติด
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กับรายการรู้ให้ชัด
พจน์พี่สงสัยเรื่องของ ที่นี่อยู่อะ
ครับ
เรื่องของลายผ้าเนี่ย
ครับ
ลายผ้าเนี่ยสำหรับพจน์เนี่ย ความสำคัญลายผ้า กับพระพิมพ์หลวงปู่ศุขเนี่ย
ครับ
พจน์ให้ความสำคัญยังไงบ้าง
เอ่อในส่วนตัวผมต้องบอกแบบนี้พี่ลายผ้าเนี่ย ตัวผมเองเนี่ย ค่อนข้างที่ให้ความสำคัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะอ่าสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการรู้ให้ชัดนะครับเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสม
ครับ
พอดีวันนี้ผมแวะมา นั่งคุยกับพจน์เรื่องของ ลายผ้านะครับ
ครับ
ในด้านหลังของพิมพ์ผ้าของหลวงปู่ศุข
ครับ
นะครับเลยเดี๋ยวจะ ให้พจน์อธิบาย
ครับ
ภาพรวมๆของลายผ้าพจน์ให้ความสำคัญมากน้อยขนาดไหน
ครับคือต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับคุณคุณผู้ชมทางบ้านเอ่อแล้วก็แฟนๆรายการนะฮะแล้วก็พี่นะฮะคือตัวผมเองเนี่ย
ครับ
เอ่อลายผ้าเนี่ย เป็นองค์ประกอบ สำคัญนะฮะ
ครับ
เอ่อผมให้ความสำคัญเนี่ยอันดับที่สอง
ครับ
นะฮะในกลุ่มที่มีหมวดลายผ้า
ครับผม
นะฮะ ก็คือหลังจากที่เราดูผมดูแม่พิมพ์พระแล้วเนี่ย
ครับ
ผมจะดูที่ลายผ้า
ครับผม
นะถ้าพระในหมวดที่มีลายผ้าผมก็จะดูลายผ้า
อืม
ทีนี้ต้องเรียนอย่างนี้ว่าลายผ้าเนี่ยจะจำแนกออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะฮะกลุ่มแรกก็คือลายผ้าในยุคแรกๆเนี่ยก็คืออ่าเป็นพวกพระปิดตาฝังตะกรุด
อืม ครับ
นะฮะรวมถึงพิมพ์พระพุทธชินราชหลังฝังตะกรุด
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นข้างอุ
ครับ
นะฮะพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลาง
ครับ
ในบางในบางในบางองค์ที่มีลายผ้าแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ว่าในข้างอุเนี่ยที่มีลายผ้าเนี่ยพบเจอน้อย
อ่า อืมครับ
นะฮะจะพบเจอก็คืออู่ใหญ่อู่กลาง
ครับ
ซึ่งเทหล่อในยุคแรกๆแต่ว่ามีการกดลายผ้าเนี่ยน้อยมาก
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้น
นะฮะ
เรื่องของภาพให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ
ครับ ในส่วนในส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มพิมพ์คล้ายวัดนก
ครับ ครับผม
นะฮะแล้วก็กลุ่มข้างอู่พิมพ์ข้างอู่บ่วง
ครับ
รวมถึงประภามณฑลฐานบัวตุ่ม
ครับผม
นะนี่ก็คือเป็นลายผ้าในกลุ่มที่สอง
ครับผม
นะฮะแล้วก็กลุ่มที่สามก็คือประภามณฑลหมวดวัดส้มเสี้ยว
ครับผม
นะฮะทีนี้สาเหตุเนี่ย ทำไมเราทำไมเราพบเจอที่มีลายผ้าแล้วก็ไม่มีลายผ้า
ครับ ครับ
นะฮะไอ้ที่มีลายผ้าเนี่ยก็คืออในการกดย้ำพิมพ์เนี่ยก็คือเวลาเทตะกั่วไปแล้วเนี่ยต้องการย้ำให้แม่พิมพ์ชัดเจนขึ้น
ครับ
เลยใช้ผ้ากด
อืม
อ่าแล้วสาเหตุแล้วทำไมอ่าในบอกในเมื่อบอกว่ามีผ้ากดย้ำพิมพ์กันร้อน
ครับ
แล้วทำไมไอ้บางพิมพ์มันไม่มีลายผ้า
อืม
อ่าในหมวดพวกนั้นเนี่ยเขาจะใช้กระดาษรองแล้วก็กด
ครับ อันนี้คือ
คือต้องเรียนอย่างนี้คือการการ
อันนี้คือความแตกต่าง
ใช่การกรรมวิธีเนี่ยในการในการเทหล่อพระวัดปากคลองเนี่ย
ครับ
คือช่างสมัยก่อนเนี่ยคือเอ่อทำให้รวดเร็ว
ครับ
นะฮะบางคือเวลาเทพิมพ์ปุ๊บเนี่ยคือเขาไม่ได้กดแม่พิมพ์แค่คนเดียว
ครับ
นะฮะเหมือนพี่กับผมช่วยกันทำ
ครับ
นะผมมีผ้าผมก็กดพี่ไม่มีผ้าพี่ก็เอากระดาษกด
อ่า ครับผม
อ่าแล้วแต่คือวัสดุที่ใกล้ตัว
ครับ แสดงว่าพระพิมพ์นั้น
ครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทั้งมีลายผ้า
ครับ
แล้วก็ไม่มีลายผ้า
ใช่
ถูกไหมครับ
เช่นประภามณฑลฐานบัวตุ่มเห็นไหมฮะบางองค์ก็คือปล่อยเดือดเลย
ครับ ครับ
ไม่ได้กดย้ำด้วยผ้า
ครับ
อ่าแต่ส่วนมากที่พบเจอในสมมุติว่าสัดส่วนพระเนี่ยสิบองค์ เราอาจจะเจอลายผ้าเนี่ยประมาณเจ็ดองค์
อ่า
อีกสามองค์ไม่มีลายผ้าก็คือปล่อยธรรมชาติเพื่ออะไรเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว
อ่า ครับ
นะเพราะว่าพระเขาไม่ได้เทแค่แค่สิบยี่สิบองค์เททิ้งเป็นร้อยองค์
ครับ
นะฮะก็คือทำให้ให้เกิดความรวดเร็วขึ้น ตามความสะดวกของช่าง
ครับ ตอนนี้ เรายกมาสักกลุ่มหนึ่งก่อนเนาะ
ครับ
อ่า อย่างกลุ่มคล้ายพิมพ์คล้ายวัดนกเนี่ย
ครับ
มี หมวดไหนของพระพิมพ์ไหนที่ ใกล้ อยู่ในในกลุ่มที่มีลายผ้า คล้ายกัน
ก็คือก็คือสามหมวดพิมพ์นะฮะก็คือคล้ายวัดนก
อ่า ครับผม
นะฮะจะเป็นลายผ้าเดียวกับพิมพ์เอ่อข้างอุบ่วง
ครับผม
นะฮะแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงพิมพ์ประภามณฑลฐานบัวตุ่ม
ครับผม
ซึ่งจะเป็นผ้าแบบเดียวกัน นะเราสามารถศึกษาได้ในคลิปแรกๆที่เราถ่ายตอนนั้นที่ผมอธิบายไปนะฮะ
อืม ครับ ครับผม
จะจะต่อเนื่องกัน
ครับผม อันนี้เราเรามาเน้นย้ำเรื่องของ ลายผ้าในการเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาพระพิมพ์นี้เนาะ
ครับ พิจารณา ครับ คือสำคัญนะฮะลายผ้าเนี่ยถามว่าในพระไม่แท้เนี่ยเขาเขาทำได้ไหมก็คือเขาเอาพระที่มีลายผ้าไปถอดถามว่าติดไหมติดแต่ว่าไม่ได้เกิดจากการกดย้ำนะจะสังเกตจะเป็นแค่รอยตื้นๆนะอยากให้สังเกตด้วยนะฮะคือการดูพระเนี่ยเอ่อจะแยกแท้ไม่แท้เนี่ยมันเป็นองค์ประกอบหลายปัจจัย
ครับผม ครับผม อ่าฮะ ครับ ครับผม
นะฮะดูดูพิมพ์ดูผิวดูจานดูลายผ้า
ครับ
นะฮะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบแต่ว่าเราเห็นว่า
ใช่ฮะ
เรื่องของลายผ้าเนี่ย
ครับ
ไม่มีอยู่ในหลายๆกลุ่มพอเราศึกษากลุ่มนึง
ครับ
เราก็สามารถไปต่อยอดอ่าดูอีกกลุ่มหนึ่งได้นะครับเราเลยมาเน้นย้ำ
ต่อเนื่อง ใช่ฮะ ครับ ครับ
นะครับส่วนวิธีการดูลายผ้าเนี่ยก็กลับไปดูคลิปเดิมนะครับนะว่าว่าเราเรามีได้มีสอนไปแล้วว่า
ใช่ใช่ฮะ นะหรือว่าท่านใดที่มีหนังสือนะฮะลองเปิดหนังสือผมดู
ครับ ครับ
นะฮะมีการอธิบายเรื่องลายผ้า
ครับผม
นะฮะ
เราเราจัดหมวดหมู่ไว้ให้พอสมควรเนาะ
ครับ ครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปด้วยเดี๋ยวผมจะ วาง ลายผ้าเทียบแต่ละพิมพ์ไว้ให้นะครับผมครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับมาเรียนรู้ก่อนนะครับก่อนที่จะ
ครับ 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 สะสม
สะสมพระเพราะจะได้ไม่มีปัญหา
ครับ
อย่างคือหลายๆหลายๆช่วงที่ผ่านมาเนี่ย การมีปัญหาในวงการบางทีมันเกิดจากการที่เราไม่ได้ศึกษากันก่อนนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งเราไม่มีความรู้
ใช่
นะฮะอยู่ๆเราไปเช่าเลยโดยที่เราไม่รู้นะฮะแล้วก็มารู้ทีหลังว่ามีปัญหา
ใช่ ใช่ ครับผม
นะครับ
นะครับก็เลยอยากจะให้มาเรียนรู้กันก่อนนะครับก่อนที่จะไป
ครับ สะสม
สะสมกันนะครับเอ๊ะพจน์ร้านพจน์นี่มีรูปเยอะมากเลย
คือจริงๆต้องบอก
เดี๋ยว ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวพี่ขอ ให้กล้องแพนไปที่ รูปแต่ละรูปให้ อธิบายรูปนิดนึงได้ไหมครับ
คือคือต้องบอกว่าผมผม
พจน์เล่นเล่นด้วยใช่ไหมครับเล่นรูป
ก็คือ ผมมาชอบรูปเก่า
อ่าฮะ
นะฮะคือคือรูปเก่าพวกของเก่าอะไรพวกเนี้ย
ครับ
นะก็คือซื้อมาคือเราเราเช่ามาเนี่ยเราคือรูปเนี่ยบางทีอ่ะบ่งบอก
ครับ
ถึง เอ่อเขาเรียกว่าสมณศักดิ์พระ
อ่าฮะ
ในยุคนั้นๆ
ครับผม
นะฮะบางภาพเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีราคาสูงหรอกแต่ว่าผมผมเช่ามาเป็นของเก่า
อ่าอ่าเดี๋ยว
นะแต่นี้บางบางทีเนี่ยแต่แต่ถ้าเกิดเป็นรูปเอ่อรูปคณาจารย์ที่ที่ได้รับความนิยมเนี่ย
ครับ
ราคาก็อาจจะค่อนข้างมีราคาสูง
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยืนนิดนึงนะครับอย่างรูปนี้ครับบานเนี้ยบานหลวงปู่ศุขนี่อันนี้เป็น
อันนี้ก็ อันนี้
ทันท่านไหมครับ
อันนี้ทันรูปถ่ายนั่งเก้าอี้หวายแต่ทีนี้ว่าบังเอิญว่าบานนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อเจ้าของเดิมเขาเก็บแล้วปวกกิน
ครับ
นะฮะแต่นี้เราศรัทธาหลวงปู่ขอให้เป็นหลวงปู่ขอให้ทัน
ครับ ครับ แล้วก็
ผมก็เช่ามา
แล้วก็มีรูปผมเห็นเหลือไปเห็นหลวงปู่
ฮะ
แล้ว
ไอ้บาน
รูปบ้านนั้นทันไหมครับ
บานนั้นก็คือทานนั้นก็คือเอ่อปกติบานนี้ก็คือมาทำหน้าปกหนังสือเล่มปัจจุบันผมเนี่ยเนี่ยเป็นที่ไปที่มาของ
ครับ
ของเอ่อหน้าปกหนังสือ
ครับผม
เล่มปัจจุบัน นะอันนี้ก็คือภาพถ่ายนั่งเก้าอี้หวายแต่ว่าช่างเขาแอคซูมเฉพาะหน้าหลวงปู่
อ๋อครับผม
นะครับ
ยังมีบ้านไหนที่ทันไหมครับของหลวงปู่เนี่ย
เอ่อที่มีทันก็คือมีสองบานนี้อันนี้ก็จะเป็นรูปรูปที่ขายไปแล้วก็เอ่อถ่ายก๊อปปี้เก็บเอาไว้
ครับ อ๋อครับผม
นะฮะรูปบานเล็กๆพวกนี้ก็จะถ่ายแต่ว่าพวกรูปหลวงพ่อเดิม นะฮะแล้วก็เอ่อรูปนี้ก็จะเป็นรูปที่รูปเก่าต้นฉบับ
มีอีกรูปหนึ่งผม เข้ามาหลายรอบแล้วผมเพิ่งเห็น
ครับ
นี่ครับบานนี้
ฮะอันนั้น
นี่หลวงพ่ออะไรครับเนี่ยโห
อันนั้นหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะรูปบานนี้คือรูปบานจริงต้นฉบับเก่าเลย
เออ อืมรูปนี้หายากนะครับ
นะอันนี้ค่อนข้างที่อ่านี่นี่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์รูปบานนี้
อืม
อันนี้บานนี้ก็คือเป็นเป็นแอคพัดคู่ที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีแพร่หลายให้เห็นนะแต่ว่าต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยหาสภาพสวยๆแบบเนี้ยหาเจอน้อยเห็นไหมฮะการ์ดที่ดูการ์ดข้างๆนะฮะการ์ดดอกไม้เนี่ยสมบูรณ์หมดเลยปกติมันจะขาดมั่งเป็นรอยเป็นอะไร
อ่าฮะ อืม
นะฮะรูปนี้คือเป็นรูปที่ต้นฉบับ
ครับผม
นะฮะ
นะครับ ก็ใครมีรูปแบบนี้ก็
ฮะ
อยากจะ
ปล่อยเช่าใช่ยินดียินดีครับ
แบ่งปันนะฮะแบ่งปันให้เรานะครับส่งส่งมาได้นะครับ
ฮะ
นอกจาก นอกจากรูปแล้วก็ยังมีพระของหลวงพ่อเงิน
ใช่ฮะ
นะครับพระหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ทั้งพิมพ์จอบพิมพ์นิยม
ครับ
หลวงพ่อเดิมนะครับทุกพิมพ์นะครับ
ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อยันของหลวงปู่ศุขที่
อันนี้ อ่านี่ก็เสื้อยันอีก
ผมไว้บูชาที่ร้านนะรูปข้างบนก็จะเป็นรูปของเสด็จพ่อรอห้าเป็นรูปอ่าเป็นรูปพิมพ์หินนะอันนี้คือก็คือเสด็จพ่อรอห้าท่านหลังจากท่านประพาสยุโรปแล้วเนี่ยท่านกลับมาท่านก็แจก
ครับ นะครับ ครับ อืม ครับ ครับผม
นะข้าราชบริพารคนสนิทใกล้ชิดท่าน
อันนี้ก็คือทันทันยุค
ทันยุคเสด็จพ่อเลย
อันนี้ก็คือทันยุคนะครับ
ใช่ใช่ฮะ
โอเค ครับไหนๆมาแล้วเราก็มาเยี่ยมชมที่ร้านแล้วก็เลย
ใช่ครับ บางที
เอ่อถ่ายพอดีให้กล้องแผ่นไปให้ดูด้วยนะฮะ
แฟนรายการไม่รู้ว่าผมเล่นพระอะไรบ้าง
ฮะ ใช่ใช่เราก็จะได้ใครมีอยากจะแบ่งปันให้เราเช่านะครับ
นะฮะ ครับ
ก็ติดต่อเข้ามานะครับถ้าเราสนใจเราจะติดต่อกลับนะครับนะครับโอเค
ครับ ใช่ใช่ครับ
วันนี้เราก็ มาเน้นย้ำเรื่อง
ลายผ้า
ไลน์ อ่านะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด
ครับ
Subscribe ให้เรานะครับใครอยาก ส่งพระมาที่จะแบ่งปันให้เราเช่าก็ส่งมาทาง
ไลน์แอด
ใน ไลน์ แอดได้เลยนะครับเราสนใจเราติดต่อไปนะครับ
ครับ ใช่ครับ
นะครับเปิดราคามาเลยก็ได้ครับถ้าจะดีนะครับโอเคครับงั้นวันนี้ผมสองคนขออนุญาตลานะครับสวัสดีคร
ใช่ฮะ ครับสวัสัดีครับ
บ